โหกระแสมีมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ผมเองก็มาลองเล่นกับเขาดีกว่านะครับ ในส่วนของหลาย ๆ ช่องทำกัน ผมได้ข้อมูลมาจาก iMod นะครับ แล้วก็มีเพื่อน ๆ เราก็ลองสร้างกันแล้ว คือใช้ Nano Banana หรือชื่ออย่างเป็นทางการของเขาคือสร้างภาพจาก Imagen หรือบางคนเรียก Imagen อย่างเงี้ยครับผม ก็ขอบคุณ iMod มากเลยนะครับ ผมก็ไปเอา prompt ที่หลายคนแชร์กัน
Off สตาร์สตาร์สร้างฟิก
นี่นี่นี่เขาบอกว่าให้ใช้ตัวนี้
สร้างฟิกเกอร์ขนาด1 7เอาเฉพาะตัวละครหลักในภาพต้นฉบับในสไตล์แบบสมจริง และสภาพแวดล้อมที่เหมือนจริง วางฟิกเกอร์บนโต๊ะทำงานที่มีคอมพิวเตอร์ iMac สีขาว โดยใช้ฐานอะคริลิกใสทรงกลมที่ไม่มีข้อความใดๆบนโต๊ะทำงานให้แสดงกระบวนการปั้นโมเดล 3D ด้วย ZBrush ของฟิกเกอร์ตัวละครหลักนี้
อ่ะจริงๆยังไม่จบนะ ยังมีอีกอะไรให้ว่า R R
คาริเตมายักได้หนังตัวใส่
R
selected ไอไม้ใส่ตัวหนังสือใดๆ
นะครับ
selected
คือเขาจะมีบอกให้มีกล่องของ Bandai อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปนะครับ Ctrl A ก๊อป
เลือกทั้งหมดแล้วค่ะนายท่าน
แล้วก็ Ctrl C Copy
คัดลอกแล้วจ้า
สื่อนี้จะบอกว่าคนตาบอดเราก็มาสร้างภาพด้วย Image Gen หรือ Nano Banana นะครับ ซึ่ง Nano Banana เนี่ยเขามีใช้ในหลาย ๆ ที่ แต่ว่า Gemini ก็มีให้ได้ใช้เหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะไปใช้กันที่
เดสก์ท็อป
Gemini ผมถนัดใช้
DPC
Microsoft Edge ตอนนี้สื่อนี้ทำเพื่อคนตาบอดคุณจะใช้งานบนสมาร์ทโฟน คุณจะใช้งานบน Windows ก็ได้อ่ะหรือจะใช้งานบนน่าจะ Mac ก็ได้นะ ก็ผ่านเบราว์เซอร์ ผมชอบใช้ เป็น
M M Work M Mini Max M Media M M Microsoft Edge
Microsoft Edge นะครับ ผมก็เปิด Microsoft Edge เข้ามาแล้วก็เข้าที่
แท็บใหม่ส่วนบุค
gemini.google.com นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้สมาร์ทโฟน iPhone Android ก็เข้าที่แอป Gemini ได้เลยอ่ะ gemini จุด
Google E B M I I I G M G O O L E C O กำลังโหลด เมนการโหลดเสร็จสมบูรณ์
gemini.google.com อ่ะเมื่อผมพิมพ์เสร็จแล้ว ผมลงชื่อเข้าใช้บัญชีอยู่แล้วนะครับอ่ะ
ป้อน prompt ที่นี่ edit
จะอยู่ที่ช่องป้อน prompt ที่นี่ edit โดยทั่วไปไม่น่าจะมีการไปเปลี่ยนโมเดล โดยทั่วไปใช้โมเดลเป็นFlash Gemini Flash 2.5 2.5 Flash นั่นเอง ใครที่เปลี่ยนไปใช้ Pro นะครับ อย่าลืมไปที่ด้านบนไม่ว่าจะทั้งในสมาร์ทโฟนหรือบนหน้าเว็บเนี่ย หาในส่วนของการเปลี่ยนโมเดลให้เป็น Gemini 2.5 Flash ธรรมดานะครับอ่ะโอเค อันนี้ iMod บอกไว้นะซึ่งตรงนี้หรือถ้าใครไปใช้ผ่าน aistudio.google.com ก็เข้าไปที่ตัวGen Media แล้วก็ไปที่ Try Nano Banana ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เขาจะใช้คำพูดอย่างเป็นทางการว่าสร้างภาพด้วย Image Gen นะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วเราต้องไปเลือกเครื่องมือก่อนครับคนใช้ iPhone Android โหลดเข้าแอป Gemini เสร็จแล้ว 1 นิ้วปัดขวาจากช่องแก้ไขนะ 1 นิ้วปัดขวาไปที่เมนูที่ชื่อว่า More เคาะเข้าไปครับแต่คนใช้ในส่วนของตอนนี้ผมเป็น NVDA กับตาทิพย์นะครับผมหรือคุณใช้จอก็ได้แท็บมา
Clickable main landmark เปิดเมนูอัปโหลดไฟล์ button เพิ่มไฟล์
จะมี เมนูเปิดอัปโหลดไฟล์อย่าพึ่งครับ แท็บต่อครับ
เครื่องมือ button
เครื่องมือ button ตอนนี้เขารวมเครื่องมือมาอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่า Tool ตรงนี้แล้วสำหรับคนใช้ฟรีนะครับ ใช้ได้ Space Bar ไปเลยครับ ตึง
Deep Research Toggle button not press
จะมีการขยายออกมามี Deep Research คิดลึก ไม่ใช่ครับ เลื่อนลูกศรลงมา
Toggle button not press รูปภาพที่มี margin
นี่ครับ รูปภาพที่มี Image Gen เนี่ยนะครับ หรือลูกศรลงมา
Toggle button not press canvas
Canvas ที่เราเคยใช้งานกันไปสร้างเกมสร้างแอปนะครับ ให้เลื่อนขึ้นมาครับ
Toggle button not press รูปภาพที่มี margin
รูปภาพที่มี Image Gen ตัวนี้ก็คือ Nano Banana นั่นเอง ใครที่ใช้บางคนเนี่ยเขาถ้าบางคนเข้าไปเจอ Nano อะไรใช้อะไร Banana มันคือตัวเดียวกันนะครับ คือเขาดึงเครื่องมือของ Nano Banana เข้ามาใช้งาน หรือใครใช้ที่ AI Studio คุณไปที่ Gen Media คุณจะเจอ Try Nano Banana คือตัวเดียวกันนะครับ Space Bar ได้เลยที่ Gemini สร้างภาพจาก Image Gen Space Bar ตึง
Main landmark ป้อน prompt ที่นี่ edit multi line อธิบาย
ป้อน prompt ที่นี่นะครับ เขาให้เราจะต้องไปหาภาพภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพของเราก่อน ผมขออนุญาตแท็บมาหนึ่งครั้ง
Clickable เปิดเมนูอัปโหลดไฟล์ button เพิ่ม
เปิดเมนูอัปโหลดไฟล์ครับผม Space Bar
ตัวเลือกการอัปโหลดไฟล์กราฟที่อัปโหลดไฟล์จุดไฟล์เอกสารข้อมูลโค้ด button เพิ่มจากได้จุดชี้เอกสาร
เนี่ยครับ เลือกศรลงและเลือกศรขึ้น
button อัปโหลดไฟล์จุด
อัปโหลดไฟล์เนี่ยครับ Enter เลย
button Open dialog file name code
จะเลือกในตัวเครื่องเหมือนกันครับ ถ้าเป็นในiPhone Android ก็เลือกแล้วแต่คุณว่าคุณจะเลือกจากแหล่งใดก็ตามที่มีอยู่ในเครื่องก็ได้นะครับหรือเลือกจากแกลเลอรี่ก็ได้ผมขออนุญาตไปเลือก
Items release 20มิถุนา68 preview เล
หาก่อนนะครับ
items release หน้าปก1พักเศษลงยืนหน้ามูลนิธิ .jpg คอลัมน์10
รูปผมเองตอนก่อนที่ผมทำหมอคอมแมนหรือผมแต่งเปลี่ยนตัวเป็นซูเปอร์แมนแต่อันนี้ผมก็แต่งตัวชุดปกติ แล้วก็ยืนหน้าอยู่ป้ายของมูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับผม โอเค ผมใส่เสื้อมังกรของมังกรทองปีก่อนที่เป็นของมูลนิธิคนตาบอดไทยด้วย Enter เลือกภาพ JPG เลือกภาพนี้มาที่เป็นไฟล์นามสกุลภาพ Enter เลือกปุ๊บ
Google Gemini Document
เขาจะเข้ามาสู่ช่องสำหรับในส่วนของ
ป้อน prompt ที่นี่ edit 4
ป้อน prompt ที่นี่วาง prompt ที่คุณเดี๋ยวผมก็จะก๊อปที่ iMod ฝากมาให้นะครับ จริงๆ เราสามารถเปลี่ยนคำได้เพราะอันเนี้ยเขาก็จะสร้าง figure ไว้ อยู่หน้าเครื่อง iMac สร้างรูปเราเป็นตัว figure figure คืออะไร เหมือนตัวใครเคยดูพวกดราก้อนบอลตัว นารูโตะบีหรือจะเป็นวันพีซอะไรเนี่ยทำตัวเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็เป็น เขาเป็นตัวการ์ตูนที่สามารถตั้งเป็นตัวตั้งโชว์อ่ะพวกตัวการ์ตูนตั้งโชว์ทั้งหลายเขาเรียกว่า figure นะครับ ก็ Ctrl V วาง prompt นี้
วางป้อน prompt ที่นี่ edit multi line character with no text จุด
ตอนนี้วางแล้ว
สร้างฟิกเกอร์ขนาด1 Z
ก็คือ
character with
วาง prompt ตัวสร้าง figure ยาวๆเนี่ยครับลงท้าย ด้วย
To the iMac screen play character with no text จุด character
ผมก็ enter เดี๋ยวนะ เขา
To main character clear curve with real create 1 blank prompt English colon blank ตัวละครหลักเพียงตัวเดียว
เอาม
blank
ี prompt อังกฤษมาด้วย ไม่เอานะครับ
940 blank unselect
เอาแค่ prompt ไทยเนี่ย
ทั้งหมดออกละครหลักเพียงตัวเดียวเท่านั้นไม่ต้องใส่ตัวหนังสือใดๆ
ผมไปเอา prompt อังกฤษมาด้วย เอาแค่ prompt ไทยอย่างเดียว prompt ไทยทั้งหมดเดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้ตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อใส่ prompt ทั้งหมดเสร็จแล้วกด enter เพื่อยืนยัน
ละครหลัก
enter ตึ้ง
อธิบายรูปภาพของคุณเจมินี่กำลังพิมพ์
นี่ครับ Gemini ก็จะสร้างภาพจาก Imagen หรือ Nano Banana นะครับผมก็เป็นของใหม่ที่ตอนนี้ต้องบอกว่า
เจมินี่ตอบแล้ว
ตอนแรกผมก็อะไร Nano Banana แล้วพอเข้าไปที่ AI Studio เจอ Nano Banana เข้ามาที่ในส่วนของบัญชี Google ของนายหมอคอมเจอเป็นสร้างภาพด้วย Imagen แต่เข้าไปที่บัญชีอีเมล Gmail ขององค์กร กลายเป็นสร้างภาพด้วย Banana ซึ่งมันคือตัวเดียวกันนะครับ เพียงแค่ว่า user ของใครจะมีการใช้คำพูดอย่างเป็นทางการที่บุคคลทั่วไปใช้ได้ก็คือสร้างภาพจาก Imagen นั่นเอง พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะเช็คโดยการแท็บมาครับ
Clickable
แล้วลองเลื่อนลูกศรลงไปดูซิ
Blank button เครื่องมือ button ยกเลิกการเลือกรูป
เนี่ยครับ เนี่ย
Clickable button ไมโครโฟน Gemini can make mistake blank ไม่ได้มา Clickable button ไมโครโฟน button ยกเลิกการเลือกรูป
เดี๋ยวนะครับ น่าจะเสร็จแล้วเนาะ ยังไม่น่าจะเสร็จแล้วหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีปุ่มที่ชื่อว่าหยุดนะครับผมเดี๋ยว
คลิก Gemini can blank blank blank
นะครับ ไม่มีปุ่มหยุดแล้วมันถ้ามีปุ่มถ้าเราแท็บมาแล้วเลื่อนลูกศรลงมามีปุ่มหยุดนะครับ แสดงว่ายังไม่เสร็จ หลังจากนั้นเรากดตัว Shift กับ H Hotel ไปที่หัวข้อก่อนหน้าครับผม heading ก่อนหน้าเลย
ไม่ได้มา clickable สร้างฟิกเกอร์ขนาด1/7เอาเฉพาะตัวละครหลักในภาพต้นฉบับในสไตล์แบบสมจริงและสภาพแวดล้อมที่เหมือนจริงวางฟิกเกอร์บนโต๊ะทำ
ก็คือรายละเอียดที่เราใส่ prompt ไป เราก็เลื่อนลูกศรลงมา
Heading level 2บนโต๊ะทำงานให้แสดงกัน Heading level
เนี่ย แต่ง่ายๆครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆที่ใช้บนในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เลือก more เข้าไป more แล้วก็เลือกที่สร้างภาพด้วย Imagen แล้วกลับมาเลือกไปอัปโหลดรูปภาพ พออัปโหลดรูปภาพรูปของคุณไปใส่ prompt นี้ไป แล้วก็กดส่งไปพอกดส่งไปแล้วก็รอ แล้วก็หาปุ่มที่ชื่อว่า
ขยาย button ขยายข้อความ clickable รูปภาพ button
นี่รูปภาพ button ครับผม และเลื่อนลูกศรลงมา
button ดาวน์โหลดรูปภาพขนาดเต็ม
นี่
button รูปภาพ
รูปภาพเนี่ยเขาน่าจะเป็นรูปภาพที่ทำมาให้เสร็จแล้วก็คือตัวผมเป็น figure เดี๋ยวผมก็จะ
button ดาวน์โหลดรูปภาพขนาดเต็ม
นี่เลื่อนลูกศรลงมาจะมีดาวน์โหลดรูปภาพขนาดเต็มครับ Enter ได้เลย
กำลังดาวน์โหลดขนาดเต็ม
เมื่อกี้นะครับคนที่ใช้ในส่วนของเมื่อกี้ไปที่
ดาว
heading ที่เรา prompt นะครับ ให้กดตัว B Bravo มาโครงสร้างแบบปุ่ม คุณจะเจอรูปภาพปุ่ม แล้วก็กดตัว B อีกทีจะเป็นดาวน์โหลดรูปภาพขนาดเต็ม Enter ดาวน์โหลดได้เลย และไฟล์นั้นเมื่อผม Windows M มาแล้วกดเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด
Desktop Desktop File Explorer Items List
ผมกด Ctrl N เข้า Desktop File Explorer เมื่ออยู่บน Desktop นะครับ Windows 11 เนี่ยกดเข้า Desktop File Explorer ได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ไปหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วเรามา หา
Desktop Windows เรา 3 4 Network Win Pictures Music Download Column 3
โฟลเดอร์ดาวน์โหลด เราจะได้ไฟล์นี้
Items Selected Gemini Generate the image VK 91 VB VK 91 VB VK 91 .png 1 of 52
เนี่ยครับ เป็นไฟล์ PNG ไฟล์นี้ผมกด Enter เปิดตึ้งเปิดไหม
Gemini Generate the image
อ้าว เปิดไหมครับ
Gemini Generate the image VK 91 VB VK 91 VB VK 91 .png 1 of 52
ลองเปิดหน่อยครับ เปิดหน่อย ครับ
Select an app to open this
อ้าวโอ้โหเปิดให้หน่อยครับ เปิดให้หน่อย
List suggest F B I F New Move V Make Pen 3 of 6 Photo Gallery 4 of 6 Just one button
เปิดด้วย Photo Gallery เปิดครั้งเดียว
Download File Explorer Pane and No
ก็ได้ นี่เป็นไงครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
Respect Gemini Generate the image
ไม่รู้ภาพออกมา ผมก็น่าจะเป็นตัวผมในรูปร่างของฟิกเกอร์อยู่หน้าเครื่อง iMac ตัวเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะก็ถือว่าแล้วเราลองถ้าใครใช้อยู่บน iPhone Android ก็กดดาวน์โหลดเก็บไว้ในแกลเลอรี่เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มแชร์ แล้วก็เลือกที่ Describe with Be My AI กดส่งไปเลย แล้วให้เขาช่วยอธิบายหน่อย แต่ตอนนี้ผมเองไม่ได้เอาเป็นว่าเนาะหรือว่าเราต้องอัปโหลดรูปนี้แล้วก็ไปถามให้เขาอธิบายอีกอย่าเลย เพราะผมทำเองรูปหนึ่งแล้ว แล้วผมก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ดูแล้ว เขาทำออกมาได้ใกล้เคียงเนาะอ่ะอยากให้ตัวเองเป็นฟิกเกอร์เหมือนทันสมัย in trend ในช่วงนี้ เพราะว่าเห็นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ โอ้คนนู้นก็ทำฟิกเกอร์รูปตัวเอง คนนี้ก็ทำฟิกเกอร์รูปตัวเอง ผมก็เลยลองมาทำดูบ้างให้ in trend กับเขาบ้าง มาช้าประมาณโอ้โหเกือบ 12 ชั่วโมงแล้วนะ แต่ก็มานะ ใครที่อยากจะลองสร้างฟิกเกอร์ หรืออยากจะเปลี่ยน prompt ว่าตัวฟิกเกอร์เราอยู่หน้า iMac เนี่ย เปลี่ยนเป็นฟิกเกอร์เราอยู่หน้า iPhone วางคู่กับเหมือน iPhone 17 Pro Max วางชาร์จอยู่ข้างๆ เหมือนฟิกเกอร์เราวางข้าง หรือเป็นที่ชาร์จเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จินตนาการเลย ลองไปแต่ง prompt กันดูได้ เดี๋ยวผมเอา prompt ไว้ใน description แล้วก็ใน Facebook ก็ก๊อปเอาตามบรรทัดเลยนะคำว่าสร้างฟิกเกอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต่อได้เลย บริการหมอคอม 1414 Plus มาร่วมเรียนรู้และ in trend กันทุกคนครับ สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม
ดาวน์โหลด
1414 plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที